นี้ก็จะเป็นโคมไฟอายุประมาณ ห้าสิบ ปีค่ะ ห้องพักนะคะก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านบนค่ะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนชั้นสองนะคะ จะมีบริการนะคะของรถจักรยานด้วยค่ะตรงนี้ค่ะ ที่นี่นะคะมีรองเท้าแตะด้วยค่ะทุกท่าน ว้าว ตรงนี้จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะ สวยมาก บ้านก๋งหลังนี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ยุคสมัยเมืองแร่นะคะรวมนะคะนี้จะเป็นด้านในห้องน้ำค่ะ คลาสสิกค่ะโบราณมาก พอทุกท่านขึ้นมานะคะ ก็จะมีตรงโต๊ะหมู่บูชาตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณบริเวณชั้นที่สองของหลังบ้านนะคะ ก็เกิดถ้าใครมอง ข้างบนเนี่ยก็จะเห็นตรงบริเวณด้านล่างค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นที่นั่งนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเดิน จากบริเวณตรงนี้ลงไปข้างล่างได้นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ปายจะพาทุกคนมาที่โฮสเทลบ้านก๋งนะคะ ที่ถนนศรีตะกั่วป่าอำเภอตะกั่วป่าค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะมีที่นั่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพของคนตะกั่วป่านะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นโคมไฟ อายุประมาณ ห้าสิบ ปีค่ะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในค่ะ เป็นหน้าบริเวณ main lobby นะคะหรือ reception นะคะตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ห้องพักนะคะก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านบนค่ะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนชั้นสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนกลางของโฮสเทลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ ให้ทุกท่านได้พักผ่อนได้นั่งด้วยค่ะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีบริการนะคะของรถจักรยานด้วยค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปแผนที่ของเมืองเก่าตะกั่วป่านะคะ หรือตะกั่วป่าโอลด์ทาวน์นั่นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะของบ้านก๋งโฮสเทลนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของครัวค่ะ อากาศที่นี่เย็นสบายมากเลยนะคะ เป็นด้านในค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เซต เป็นเก้าอี้ที่นำเข้ามาจาก ปีนังนะคะ ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ที่นี่นะคะมีรองเท้าแตะด้วยค่ะทุกท่าน ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนหลังบ้านนะคะสวนหลังบ้านค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ตรงนี้มี restroom ค่ะ คนก็สามารถนั่งตรงข้างหลังบ้านตรงนี้ได้นะคะ ตอนเย็นๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะ สวยมาก บ้านก๋งหลังนี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ยุคสมัยเหมืองแร่นะคะ เมื่อประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ บ้านของคนจีนสมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงบ้านเนี่ยด้านหน้าจะแคบนะคะ แต่ว่าความยาวเนี่ยจะแบบค่อนข้างยาวเป็นอย่างมากค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเดินไปบนชั้นสองกันค่ะทุกคน เราก็เดินกลับขึ้นมาบนตัว ของ ตรงกลางบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ชั้นสอง พอทุกท่านขึ้นมานะคะ ก็จะมีตรงโต๊ะหมู่บูชาตรงด้านบนตรงนี้นะคะ โซนตรงนี้จะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดห้าห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะคะ นี่จะเป็นห้องแรกนะคะ ดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง เป็น Family นะคะ ก็สามารถ มีเป็นสี่ที่นอนนะคะ นี่ก็จะเป็นสี่ที่นอนนะคะ เป็นเวอร์ชันแรกค่ะ ส่วนเวอร์ชันที่สองนี้เอาเตียงสองเตียงซ้อนกันค่ะ สามารถทำเป็นสองเตียงได้นะคะ อันนี้ค่ะ ห้องนอนตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ส่วนฝาผนังก็จะมีรูปภาพของเมืองตะกั่วป่านะคะ สวยงามมากค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชั้นวางของเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่ทำมาจากไม้ อยู่กับบ้านหลังนี้มาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเริ่มแรกเลยค่ะ เราไปเปิดตู้กันนะคะ อันนี้ตู้นี้ก็จะสามารถใส่เสื้อผ้าแล้วก็ดูเว่นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะอันนี้จะเป็นด้านในห้องน้ำค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณบริเวณชั้นที่สองของหลังบ้านนะคะ ก็เกิดถ้าใครมอง ข้างบนเนี่ยก็จะเห็นตรงบริเวณด้านล่างค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นที่นั่งนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถเดิน จากบริเวณตรงนี้ลงไปข้างล่างได้นะคะ นะคะ ถ้านักท่องเที่ยวแบ็คแพ็คท่านไหน เดินทางมาเที่ยวที่เมืองตะกั่วป่านะคะ และอยากมาสัมผัสความเป็นอยู่ของเมืองเก่าตะกั่วป่า พี่ปายแนะนำบ้านก๋งโฮสเทลแห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นโฮสเทลหลังแรกที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองเก่าตะกั่วป่านะคะ ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามสอบถามได้จาก Facebook Fanpage โฮสเทลห้องพักและชาบูตะกั่วป่าโดยบ้านก๋งค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ